นกสินจัยโพสต์ข้อความ ต้องบอกเลยว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือนกสินจัยเปล่งพานิชวัย ห้าสิบเจ็ด ปี มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็ยังคงได้รับความนิยมมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก นกเริ่มเข้าสู่วงการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้ตำแหน่งนางสงกรานต์ของช่อง ห้า และไปประกวด Miss Young International ที่ฟิลิปปินส์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เข้ารอบ สิบห้า คน และเป็นนางแบบให้กับห้างไทยไดมารู ด้วยรูปร่างที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากนั้นจึงเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้วยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารหลายฉบับ จนถึงปัจจุบันเธอก็ยังคงมีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ล่าสุดนกได้แชร์ข้อความชวนคิดสะท้อนสังคมในทุกวันนี้ ระบุว่า ปรัชญาของผมคือผมไม่สนใจสิ่งต่างๆ ที่ผู้คนพูดถึงผม มันไม่ใช่กงการอะไรของผม ผมเป็นตัวของตัวเอง และผมทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำ ผมไม่คาดหวังอะไรจากผู้อื่น ในขณะเดียวกันผมก็ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผม ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ผมทำให้ชีวิตของผมง่ายขึ้น เราอยู่ในโลกที่งานศพมีความสำคัญมากกว่าคนตาย งานแต่งสำคัญกว่าความรัก หน้าตาสำคัญกว่าจิตใจ เราอยู่ในสังคมที่ชื่นชมหีบห่อมากกว่าสิ่งของที่อยู่ภายใน แฮชแท็ก สังคมทุกวันนี้มันแย่กว่าที่เห็น ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ